สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันนะคะ นางสาวสุภาพัฒน์นำแปง บรรณารักษ์ประจำห้องสมุดประชาชนอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะไปเรียนรู้เกี่ยวกับระบบสุริยะจักรวาลนะคะ ว่าระบบสุริยะเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร และมีดวงดาวอะไรบ้างที่อยู่ในระบบสุริยะนะคะ ค่ะ แล้วเราจะพาทุกท่านไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
ระบบสุริยะ คือระบบดาวที่มีดาวฤกษ์เป็นศูนย์กลาง และมีดาวเคราะห์เป็นบริวารโคจรอยู่โดยรอบ เมื่อสภาพแวดล้อมเอื้ออำนวยต่อการดำรงชีวิต สิ่งมีชีวิตก็จะเกิดขึ้นบนดาวเคราะห์เหล่านั้น นักดาราศาสตร์เชื่อว่า ในบรรดาดาวฤกษ์ทั้งหมดกว่าแสนล้านดวงในกาแล็กซีทางช้างเผือก ต้องมีระบบสุริยะที่เอื้ออำนวยต่อสิ่งมีชีวิตเหมือนระบบสุริยะของเราอยู่อย่างแน่นอน ที่โลกของเราอยู่นี้เป็นระบบที่ประกอบไปด้วยดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง มีดาวเคราะห์แปดดวงเรียงตามลำดับจากในสุดคือ ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคาร ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน ระบบสุริยะได้กำเนิดและดำเนินวิวัฒนาการมาตั้งแต่ประมาณ สี่พันหกร้อย ล้านปีก่อน โดยเริ่มจากการแตกสลายด้วยแรงโน้มถ่วงภายในของเมฆโมเลกุลขนาดยักษ์ มวลส่วนใหญ่ในการแตกสลายครั้งนั้นได้กระจุกรวมกันอยู่บริเวณศูนย์กลางและกลายมาเป็นดวงอาทิตย์ ส่วนมวลส่วนที่เหลือนั้นวนเวียนอยู่รอบมีรูปร่างแบนลง กลายเป็นจานดาวเคราะห์ก่อนเกิด ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของดาวเคราะห์ ดาวบริวาร ดาวเคราะห์น้อย และวัตถุอื่นๆในระบบสุริยะนั่นเองค่ะ ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ที่สำคัญในระบบสุริยะ เป็นดาวฤกษ์สีเหลือง มีอายุเกือบ ห้าพัน ล้านปี อยู่ห่างจากโลกของเราประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านกิโลเมตร แสงจากดวงอาทิตย์ใช้เวลาเดินทางมายังโลกเพียง แปดจุดสาม นาที หรือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า วินาทีเท่านั้น พลังงานจำนวนมหาศาลในดวงอาทิตย์ได้มาจากการเปลี่ยนก๊าซไฮโดรเจนเป็นฮีเลียมที่อุณหภูมิประมาณ สิบห้า ล้านเคลวิน หรือประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้านองศาฟาเรนไฮต์ ดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์เป็นดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง ไม่เหมือนกับดวงอาทิตย์ หรือดาวฤกษ์ดวงอื่นๆ ซึ่งสามารถส่องสว่างได้ด้วยตัวเอง แต่เราสามารถมองเห็นดาวเคราะห์ได้ เนื่องจากการที่ดาวเคราะห์สะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์เข้าสู่ตาเรานั่นเอง แม้ว่าดาวเคราะห์ในระบบสุริยะจักรวาลของเราจะมีถึง แปด ดวง แต่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเพียง ห้า ดวงเท่านั้น นั่นก็คือดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวอังคาร ดาวพฤหัส และดาวเสาร์เท่านั้น แถบดาวเคราะห์น้อย แถบดาวเคราะห์น้อยนั้น เป็นบริเวณในระบบสุริยะที่อยู่ห่างจากวงโคจรของดาวอังคารกับดาวพฤหัส ประกอบไปด้วยวัตถุรูปร่างไม่แน่นอนจำนวนมาก เรียกว่าดาวเคราะห์น้อย บางครั้งก็เรียกแถบดาวเคราะห์น้อยว่าแถบหลัก เพื่อแยกแยะมันออกจากดาวเคราะห์น้อยกลุ่มอื่น ๆ ที่มีอยู่ในระบบสุริยะเช่น แถบไคเปอร์ แถบไคเปอร์ แถบไคเปอร์หมายถึง บริเวณที่อยู่เลยวงโคจรของดาวเนปจูนออกไป ที่ด้านนอกระบบสุริยะรอบนอก มีบริเวณกว้างประมาณ สามพันห้าร้อย ล้านไมล์ มีวัตถุก้อนน้ำแข็งเป็นน้ำแข็งขนาดเล็กจำนวนมากโคจรรอบดวงอาทิตย์ ลักษณะคล้ายกับแถบดาวเคราะห์น้อยที่อยู่ระหว่างวงโคจรของดาวอังคารกับดาวพฤหัส วัตถุที่อยู่ในแถบไคเปอร์มีชื่อเรียกว่าวัตถุแถบไคเปอร์ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวัตถุพ้นดาวเนปจูน ซึ่งมีองค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นน้ำแข็ง เชื่อกันว่าก้อนน้ำแข็งเหล่านี้เป็นแหล่งกำเนิดของดาวหางคาบสั้น โดยชื่อแถบไคเปอร์นี้ได้ตั้งเพื่อเป็นเกียรติแก่เจอราร์ด ไคเปอร์ผู้ค้นพบนั่นเองค่ะ